มามาพี่น้องกินหมกปลานำกันเด้อบัดนี้เด้อ นี่หมกเรียบร้อยหมกปักใหญ่เลย ใส่พื้นท้องมันแล้วก็ หมกอันหางมันนำอันสนหางตอนหางนะ แล้วก็หัวครึ่งหนึ่ง หมกใส่นำกันกับขี่เพิ่นกับใส่เพิ่น มาแซ่บๆนำกัน สุดยอดเลยได้นี่หมกปลาแม่มอนนี่
ตั้ม
<laughs> อ่ะสบายดีเด้อมากินข้าวนำกัน อยู่ข้างนอกลม กินอยู่ใน ข้าวกระหนึ่งห่อนๆนี่ ให้ลมพัดก่อน ห่อนแห้ง อุ่นข้าวเย็น ข้าวเบิดมื้อนี่บอกว่า สมัยกินข้าวด้วยนะมื้อนี้นะ กินข้าวน้อยเดียวจะเศร้า แม่มอนสิกินข้าวเช้าแต่เช้าปกติได้เช้าเราก็สวยๆกินข้าวสิบเอ็ดโมงแล้วมื้อเช้านี่ บ่ได้กินข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ เอาข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้า แล้วก็ตอนแรกจังซี่แหละนี่ มาแซ่บๆนำกันลูกหลานเอ้ยกินน้ำแม่เด้อ นางลุงมากินบ่แซ่บเลยลูก มกปลาค่ะ แซ่บ เอาเอาข้าวให้ข้าวห่อนนะ ลืมใช้พัดลมทำให้เย็น
เอาเรื่องพอเลย
เอาห่อน
เป็นใจปะลุง
กินข้าวกินทะเลห่อกาบมันสิแล้วข้าว กินบ่ง่าย กินดอกเนาะกินนมทะเลถิ่มได้นมนะเดี๋ยวก็หาได้กล่องนมนะ กินแล้วก็ทิ้มกล่องนมนะฮะกูเชื่อกล่องนมเพิ่นนะ บัดจะกินละฮะบ่เห็นอีกเต้าหนึ่งจะถิ่มอยู่ไสแล้วนะ
แว แววแว
อื่นจะหาเบิ่ง ถิ่มเข้าป่าบ่จัก กินน้ำก็ทิ้มจอก ไปกินละให้หมู หาบ่เห็นละให้ คนขยด แม่มอนมกหนึ่งจะ ค่าถวยด้วยได้พี่น้อง เอาถวยซบใส่หัวเลย มันก็ได้กิน ไปจำน้ำนัวมัน กินบ่มาแม่ป้อนมา
ดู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  ดูดู
อืม อ่ะอ่ะอ่ะดีๆอ่ะ
อืม
เป็นไงยาได้ โอ้เอาลูกอ่ะ
สวยสวย สวยสวย
ต้องกินหน่อยเนี่ย
สวย
กินข้าวหันซ้ำแมวดม กินยาเด้อยาวิตามินเด้อ เบิ่งไม่จำไม่จำให้ อืมอืม
อืม
อืม อืม เอ้ยบ่กินแล้วก็ยาซะ บ่กินก็บ่กินแท้ๆคันแน่บ่กินแล้วก็ อย่าไปเฮ็ดเขาอีแม่เด้อ อย่าไปพื้นคอเจียนะ ดึงส่งลงให้น้องมาส่งมันสุด เรื่องคือ บ่ไล่นะ ไอ้ คือเลยนะ กินข้าวเนี่ยเห็ดคือแท้
อืมอืม
อ้าวคือแล้วบ่อ้าว
อืม
คือแท้จกข้าวละล่ากิน ป้อนเขาก็ปลาบ่กินเฮ้ยหนามาเอ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บไปเลยสุดยอดเด้อ มายามเป็นมอนเด้อเสกับข้าวสู่กินเด้อ <laughs> ผู้ใดสะดวกมามาเลย เดี๋ยวแม่หมอนทำกับข้าวสู่กิน มากินเบิ่งซีมือ แซ่บแท้บ่ อืมคือแท้นะ เขาคำคือ อ้าวแมวหันอ่ะกินข้าวลากอ้าวอ้าว เต้นเดาะเต้นเดาะ เป็นอันเต้นเพิ่นหมดแหละยังก็ได้ เอาเข่าแม่ให้อ่ะ
ใช่
อ่ะ ข้าเหียงแหละ ไปจกกินเอง เฮ้ยคือแท้ กระเนม เนมจกกินเองฮะ ยังดี
อืม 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 อืม
เห็นนั่นนี่แต่บ่ได้ให้ได้ห้องดอกสำบาย บ่มีแม่นะสำบายเลย อยู่นำแม่นะแม่ลุกลุกน้ำแม่นั่งนั่งน้ำแม่นอนนอนน้ำ <laughs> มีความสุข นี่ก็มือเรื่อยไปโรงเรียนก็ อ้าวตายไปแล้วอ้าวเห็นบ่หาหาเห็นได้จะไปเต้นนั่นน่ะ
อืมอืม้
โอ จะเต้นลูกล้มเจ็บฮะ ตามคนง่ายต้องต้อยต้องต้อยแล้วมืออื่นนี่ก็แล้ว หลังจากนี้ปะเพิ่นแล้ว <laughs> ไม่เอื่อยได้เอื่อยไปโรงเรียน อย่าดื้อลูกจะได้เจ็บฮะ
อืม
เจ้าแลนเจ้าไปเบิ่งยังได้เจ้าแลนนะ บ่จักว่าสิตำยังได้หั่นใด
อืมอืม อืมอืม
กินโลด ดองหันระวังตีนสรุปลงหันบ่ได้เบิ่งอิหยังฮะ นอกจากดอง
จะเอาฮอตสิบหรือเอาฮอตแปด
อืมสิบสิบ
อืมอืม
เออนั่งอยู่น้ำนองเลย ดองมันบ่ได้เบิ่งว่าตีนมันสรุปจากโซฟาเด้อ มันก็ดองนะดังดองสูงแท้ จะเห็นสูงไรลูก <laughs> จกกินข้าวล่ะ จกกินเอง จกให้บ่เอา กินกินกินนะจะได้กินนะนะ
No.
ลุกกินโลด แล้วเพิ่นอยากกินเนี่ยเขาล่าเพิ่นก็กิน เขาใบเกลือแบบนั้นแหละเพิ่นมักนะ คันว่าเพิ่นบ่อยากกินของกินน่ะนะ เขาใบเกลือกินข้าวล่า หม้อใส่หม้อใส่นะ
เอ๊ะ
เฮ้ยคือจับเอาน้อยแถเขา
สิบแล้ว
ก็เลยอ่านเนี่ย
อย่างสั่นกดมาสิ
เอาหลายๆเถอะว่าคำเขาเอา นี่ อืม อ่ะ
อ่า อืม อืม
เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ส่งแม่หมอนพากินพาเที่ยวได้เด้อจ้า อย่าเผาเบื่อแม่เด้อโอเคบาย